สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังครับวันนี้ยังอยู่กับแบงค์เหมือนเช่นเคยแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้ยังเป็นคลิปพิเศษเหมือนเดิมครับจะเป็นคลิปที่ใช้สูตรบอลราคาหนึ่งคูณสองกันแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยครับคู่ที่แบงค์หยิบมาวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่าง Master Saturn ยู สิบเก้า กับ Lokomotiv Moscow ยู สิบเก้า ในบอลรัสเซียยุวชนฟุตบอลลีกคู่นี้ราคาเปิดออกมาที่มอสโกต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า คู่นี้ทางด้านของผู้มาเยือนครับทำสถิติได้ดีกว่าสี่นัดหลังสุดที่พวกเขาเจอการมอสโกพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้รวดเลยทั้งสี่นัดทีนี้เรามาดูสถิติการเล่นของ Master Saturn ครับใน ยู สิบเก้า ห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองส่วนทางด้านของการเล่นในบ้านของพวกเขาต้องบอกว่าดีใช้ได้ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทีนี้เราไปดูทางด้านของผู้มาเยือน Lokomotiv Moscow ยู สิบเก้า กันบ้างฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางด้านของการเล่นเป็นทีมเยือนครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเช่นกันเกมนี้บอกตรงๆเลยครับด้วยราคาที่เปิดออกมา หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสูงแต่ทีเนี้ยผมมองว่าด้วยราคาที่เปิดออกมาและราคาสูงต่ำนะครับแล้วก็ราคาต่อรองของครึ่งแรกเนี่ยมันแปลกๆอยู่พอสมควรถึงแม้ราคาต่อมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคาจ่ายที่โลโคโมทีฟมอสโคเนี่ยถ้าชนะเนี่ย สองศูนย์ เนี่ยมันก็จ่ายผมว่าสมเหตุสมผลอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยแต่ถ้าคุณไปดูครับในตารางของครึ่งแรกเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามาสเตอร์ซาเทิร์นเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยจ่ายน้ำแดงเฉยเลยกลับกันเนี่ยโลโคโมทีฟมอสโคเนี่ยครึ่งแรกพวกเขาต่อครึ่งลูกเนี่ยจ่ายแค่ ศูนย์จุดหกหก มันเลยทำให้รู้สึกแปลกๆกับราคานี้มากๆด้วยราคาที่เปิดออกมาครับผมมองว่าคู่นี้ยังไงก็ลองกัดฟันเชียร์ครับโลโคโมทีฟมอสโก ยู สิบเก้า ดูว่าจะชนะเกินสองลูกไหมด้วยสถิติเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์นะครับที่มอสโกจะชนะได้แต่ต้องบอกครับว่าคู่นี้น่าจะกัดฟันเหนียวนิดนึงแต่ยังไงเชื่อใจครับว่ามอสโกไม่ทำให้ผิดหวังดังนั้นครับแนวทางคู่นี้ผมให้เชียร์โลโคโมทีฟมอสโก ยู สิบเก้า ชนะแน่นอนจบกันไปเรียบร้อยนะครับกับคู่ระหว่าง Master Saturn ยู สิบเก้า ครับเจอกับ Lokomotiv Moscow ยู สิบเก้า ต้องบอกเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์บอลกันเลยและเป็นไปตามของสูตรบอลราคาหนึ่งคูณสองต้องบอกว่าคู่นี้สำหรับตัวทีเด็ด วี ไอ พี ต้องบอกหวานเจี๊ยบสุดๆหลังโลโคโมทีฟมอสโกทีมเยือนครับถล่มทีมอย่าง Master Saturn ถึงสามประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันไว้แบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี ที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ครับอย่าลืมเลยแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท บี เอ เอ็น เค หนึ่งหกแปดหก หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่แบงค์ปักหมุดไว้ให้ก็ได้หรือจะรับสูตรบอลราคาหนึ่งคูณสองก็ได้ครับที่ ไลน์ แอดเดียวกันสำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ